สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้นะคะพี่ปุ๊กมาเจอ map นะคะ เป็น map เล่าเรื่องผีค่ะ map นี้ชื่อว่า Old Computer Scary Stories นะคะ by e a g o r a s i k <laughs> ชื่อประเทศไหนเนี่ย e a g o r a s i k ใน map นี้นะคะเขาก็จะมีเรื่องเล่าหลายผีเลย พอเราเข้ามาใน map นี้นะคะ โอ้โห มีผีเรื่องเล่าผีอยู่หลายเรื่องเลย สงสัยเราจะได้ดูคลิปติดต่อกันหลายคลิปแล้วทีนี้ เอาล่ะก่อนอื่นเนี่ยเราจะมาเล่าเรื่องไหนก่อนดี คือจะบอกก่อนนะคะว่าเรื่องเล่าผีทั้งหมดนี้นะคะ เป็นเรื่องเล่าที่สองคนนี้น่าจะเป็นคนทำนี่อียาโกราซิกใช่ไหมแล้วก็เดสพอนอลินนะคะสองคนนี้เป็นคนทำนะคะ ดังนั้นเนื้อเรื่องนะคะ ก็เป็นไปตามเนื้อเรื่องของเขาเลยนะคะ พี่ปุ๊กไม่ได้แต่งเองจ้า โอเค เรื่องแรกเรื่อง Old Computer นะคะ ก็คือคอมพิวเตอร์เครื่องเก่า โอเค เครื่องเก่าเครื่องเก่าแล้วไง ไปดูกัน เรื่องราวเกี่ยวกับเด็กผู้ชายคนหนึ่งเขาไปรื้อห้องเก็บของ แล้วเขาก็ไปเจอคอมพิวเตอร์รุ่นเก่า หู รุ่นนี้เก่ามาก ประมาณ 20 กว่าปีที่แล้ว โห คอมพิวเตอร์เครื่องนี้เนี่ย สมัยพ่อเลยนะเนี่ย สมัยนั้นใช้ Windows 98 เล่นได้แต่เกมโตติก เดี๋ยวลองดูซิว่าสมัยนั้นน่ะ นอกจากเกมโตติกแล้วยังมีเกมอะไรให้เล่นอีก ก่อนอื่นเนี่ย เดี๋ยวเปิดให้ได้ก่อน มันค้างอยู่หน้า Windows ตั้งนานแล้วเนี่ย เฮ้ย เปิดได้แล้ว เฮ้ย แต่หน้าจอมันเป็นอะไรก็ไม่รู้อะทำไมมันซาๆยังไงก็ไม่รู้ สงสัยเครื่องจะเก่า เฮ้ย แต่ไม่เป็นไรหรอก ฉันเก่ง ฉันจะลองเปิดให้จนได้ จนแล้วจนรอดคอมพิวเตอร์ก็ไม่สามารถซ่อมได้ เด็กผู้ชายคนนี้ก็โกรธมาก เอามือทุบคอมพิวเตอร์ใหญ่เลย ไอ้คอมพิวเตอร์บ้า ใช้ได้เดี๋ยวนี้นะ ไอ้คอมพิวเตอร์ แล้วเด็กคนนี้ก็ทุบไม่หยุด ในที่สุดพอเขาทุบไป หน้าจอก็เปลี่ยนไป เอ๊ะ เกิดอะไรกับหน้าจอเนี่ย ทำไมหน้าจอมีรูปคนอยู่ในนั้นด้วย หรือว่าจะเป็นเกมอะไรหรือเปล่า แล้วทำไมคนในจอคอมดูเหมือนโกรธใครมาก็ไม่รู้ จะว่าไปคอมมันเหมือนจ้องตาเรา ทำไมเหมือนมีอะไรสักอย่างมันทะลุจอมา เอ้ย หรือตาเราจะล้าๆ นี่มันอะไรเนี่ย ฉันงงไปหมดแล้ว ฮะ เฮ้ย มีเงาบางอย่างทะลุจอมา โอ้ไม่นะ ออกมาได้ยังไง แกทุบฉันทำไม ฉันเป็นผีสิงอยู่ในคอมพิวเตอร์นี้มานานแล้ว แกมากวนฉันทำไม ฮะ ที่แท้ นายก็เป็นผีที่สิงอยู่ในคอมพิวเตอร์เก่าๆนี้เองเหรอ ใช่ไง ฉันสิงอยู่ในคอมพิวเตอร์นี้กำลังนอนอย่างฝันดีเลย แกมาทุบฉัน ฉันก็เลยตื่นเลย แกอยากหาเรื่องกับฉันใช่ไหม ได้ เดี๋ยวฉันจะจัดการให้ เดี๋ยวฉันจะทุบแกคืนบ้าง ไม่นะ ไม่ อย่าทุบฉัน อย่าฆ่าฉันเลย แกมาทุบฉันก่อนนะ ฉันจะทุบแกคืน ไม่นะ ไม่อ้า แล้วหน้าจอก็ตัดมาเป็นภาพนี้ค่ะ แล้วเขาก็พาเราวาร์ปมาที่ตรงนี้เลย แสดงว่าเด็กคนนั้นก็อาจจะโดนทุบไปแล้ว โอ้ยโดนคอมพิวเตอร์ผีสิงคอมพิวเตอร์ทุบไปแล้วนะคะ เอาละค่ะต่อไปนะคะ ก็เป็นเรื่องที่ชื่อว่า ฉันไม่กลัว ฉันไม่กลัว โอ้ฉันไม่กลัวคือทำไมอะไรอะไรไม่กลัวไปดูกัน เรื่องราวนี้เกี่ยวกับเด็กชายสองคน ในคืนวันนี้เป็นคืนฮาโลวีน ดีจังเลยนะ ได้ออกมาเดินเที่ยวกับนายวันฮาโลวีนเนี่ยใช่ ไฟเต็มไปหมดเลย วันนี้คือวันปล่อยผีนี่นา นี่ฉันรู้อะไรบางอย่าง ไหนๆก็คืนนี้วันฮาโลวีนวันปล่อยผีใช่ไหมเราไปหาผีกันไหมหาผีอะไรหรอ ก็ผีจริงๆไง ไปปะล่ะ คือ นี่ฉันรู้จักบ้านผีสิงแห่งหนึ่งเขาว่ากันว่าเฮี้ยนมากๆเลยนะ โอ้โห เฮี้ยนอย่างนั้นเลยเหรอ คือฉันนายป๊อตเหรอ ไม่ฉันไม่ป๊อตหรอก ไม่ป๊อตก็ตามเรามา ตามมานี่ตามมานี่ เดี๋ยวฉันจะพาไปทางนี้เลย นายกลัวใช่ปะล่ะ ฉันรู้นะ จะบ้าเหรอ ฉันไม่กลัวซะหน่อย ไหน อยู่ไหน พาไปเลย ทางนี้ทางนี้ตามฉันมา แล้วทั้งสองก็เข้ามาในสุสาน เอ๊ะ พาฉันมาในสุสานนี้ทำไมอะก็เพราะว่าในสุสานนี้มีบ้านผีสิงอยู่อะสิ มีบ้านผีสิงอยู่ในสุสานด้วยเหรอ ใช่ นายกลัวปะล่ะ เฮ้อ ไม่กลัวเท่าไหร่หรอก ไม่กลัวก็ไป นี่ไง ถึงแล้วบ้านผีสิงไปะเราเข้าไปในบ้านผีสิงกัน ฉันไม่รู้ ฉันรู้สึกว่ามันไม่ถูกต้องเลยนะ อาจจะมีคนอยู่ก็ได้ เราบุกรุกเข้าไปได้ยังไงล่ะ ไม่มีหรอก ก็เพราะว่ามันคือบ้านผีสิงไง มันเป็นบ้านร้าง ไม่มีคนอยู่หรอก อ๋อ นายก็ไม่กลัวใช่ไหมล่ะ ฉันก็ไม่กลัว งั้นถ้านายไม่กลัวนายเข้าไปก่อนเลย ฮะ นายเข้าไปก่อนดิ ไม่อะ ก็นายพามา นายก็เข้าไปก่อนดิ ถ้านายไม่เข้าไปก่อน แสดงว่านายกลัว ฉันเข้าไปก่อนก็ได้ นายต้องการให้ฉันเข้าไปก่อนใช่ไหม ใช่ เข้าไปก่อนเลย แล้วเด็กเสื้อฟ้าคนนี้ก็เดินเข้าไปในบ้านผีสิงก่อนเลย หลังจากที่เด็กเสื้อฟ้าเข้าไปในบ้านผีสิง ก็หายเงียบเข้าไปเลย นายพูดอะไรสักอย่างหน่อยสิ เป็นยังไงบ้างข้างในอ่ะ ไหนบอกฉันหน่อยสิ เฮ้ทำไมเงียบจังข้างใน นาย เฮ้ย พูดอะไรหน่อยดิ อย่างเงียบสิ นายแกล้งใช่ไหม เดี๋ยวฉันจะตามเข้าไปนะ ถ้าเกิดนายแกล้งฉันนะ ฉันจะเอานายคืนแน่ แล้วเด็กผู้ชายเสื้อดำก็เดินตามเด็กผู้ชายเสื้อน้ำเงินเข้าไป เฮ้ย ทำไมข้างในนี้มันน่ากลัวอย่างนี้เนี่ย ผนังกลายเป็นสีเลือดเลยเหรอ เฮ้ย ในขณะที่เด็กผู้ชายคนนี้กำลังตามหาเพื่อนอีกคนหนึ่งนั้น <sighs> มาหาเพื่อนเหรอ เสียงอะไรอะเสียงอะไร เด็กเสื้อฟ้าที่เพิ่งเข้ามาเมื่อกี้ใช่ไหม ใครครับ ใครคุยกับผมครับ ฉันเอง หันมาสิ เดี๋ยวฉันจะพาไปอยู่กับเด็กเสื้อฟ้านั้น ผมกลัว ผมกลัว อย่าทำร้ายผมเลย แล้วพอเข้ามาอีกห้องหนึ่งนะคะ ตอนนี้ก็คือเด็กผู้ชายก็หายไปเรียบร้อยแล้วทำไมจอค้างหน้านี้นานจังเลย พอพี่ปุ๊กเดินเข้ามาอีกห้องหนึ่งนะคะ ปรากฏว่าตอนนี้ก็เหลือแต่ตะเกียงนะคะ แล้วก็เหมือนกับถูกลากเข้าไปในห้องอีกห้องหนึ่งนะคะ แสดงว่าโดนปีศาจตัวเมื่อกี้นะคะ ลากเข้าไปทำร้ายเรียบร้อยแล้ว และเรื่องราวเรื่องนี้นะคะ ก็จบเพียงแค่นี้ค่ะ เอาละค่ะ2เรื่องนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยววันพรุ่งนี้พี่ปุ๊กจะมาเล่าใหม่อีก2เรื่องนะคะ วันละ2เรื่อง2เรื่อง ถ้าเกิดมันสั้นเกินไปพี่ปุ๊กก็จะเล่าวันละ3เรื่องไปเลย แต่ว่าวันนี้เอาแค่นี้ก่อนเนาะ เก็บเอาไว้จะได้มีคลิปทำลงเยอะๆ <laughs> ขอบคุณน้องๆทุกคนนะคะที่ติดตามชมนะคะ ชอบอย่าลืมกดไลค์ Subscribe ให้พี่ปุ๊กด้วย เจอกันใหม่ part หน้าค่ะ บ๊ายบาย